สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับพี่น้อง ทีมงานก็จัดเก็บรถครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราทำการแสดงเสร็จแล้วก็จะเข้ามาจอดที่สำนักงานนะครับ ที่นี่ก็ต้องวางระบบระเบียบดีๆครับ โอ้ เอา บ่ได้ลืมขานี่พี่น้อง
ขาผมเองครับ
ฮะ
ขาผมครับ
เอ้า ขาเจ้าขึ้นมาอยู่พี้
นี่เป็นขาเสริมครับ
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ย ว่าแต่รถพอ
เหมือนอยู่นะ
เฮ้ย
เหมือนเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพระเอก โอ้ พี่น้อง นี่ครับ
ตัดผมนอกสถานที่ครับ
โอ้ ตัดขนหมอย ซอยขนตูด ดูดเฉียวเงียนนะครับ มีบริการเนาะ <laughs> เอ้ย พี่น้อง โอ้ ตัดแล้วบ่ครับนั่น
ตัดแล้วครับ อ้ายอยากตัดบ่น่ะ
โอ้ย ผมตัดแล้ว ว่าผมตัดเอาเองแล้ว ผมใส่ออกได้แล้ว
ลากไส้บ่นี่ครับ
แม่นครับ แต่ว่าข้างหลังบ่รู้ว่าเป็นไง ผมว่าผมบ่เห็น ผมสายเอา สายเอาเลย <laughs> โอ้ แต่บ่ตัดออกมามื้อนี้พอดีเลย โอ้ ท่าใดครับ เฮ็ดท่าใด เขาหนักบ่หรือว่าไง
เตะฟุตบอลนี่บ่ครับอ๋อ
แม่น
ที่มันขาดนี่บ่ครับ
แม่น
ผมบ่ฮู้คือกัน เพราะว่ามันบ่มีภาพช้าให้เบิ่งครับ แต่ว่าเท่าที่รู้สึกได้มันดังปัด มันน่าจะขาดเอง
ปล้ำบอลบ่ หรือว่า
ครับ เอ็นร้อยหวายครับ เอ็นร้อยหวายขาด
มาช่วงเล่นบอลนี่คือว่าปล้ำบอลกับคู่ต่อสู้ หรือว่าลากเดี่ยวไปหรือประมาณนี้หรือ ที่มันเป็น
เลี้ยงผ่านครับ กำลังเลี้ยงผ่านไป อ๋อ เลี้ยงผ่านไปก็เลยมันคาบเกี่ยวระหว่างแบบ ระหว่าง
โยกหลบคู่ต่อสู้ประมาณนี้ป่ะ
แม่นครับ ระหว่างถืกเตะข้างหลังหรือว่าขาดเองครับ
ครับ
แม่นครับ
เรียกว่าเส้นเฮาบ่ได้วอร์มร่างกายก่อน วอร์มร่างกายบ่เพียงพอ
แม่นครับ
ก่อนเล่น ก่อนจะลงสนามเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้อง ก่อนคือว่านักมวยครับต้องมีการวอร์มนะครับ วอร์มร่างกายเพื่อหยัง เพื่อที่จะให้เส้นเอ็นนะครับ ทั้งหมดในกล้ามเนื้อของเฮาเนี่ย ให้มันคลายตัวครับ ให้มันยืดหยุ่นได้นะครับ นักกีฬานักมวยคือกันครับ นักกีฬาทุกประเภทครับ ต้องวอร์มอัพก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงสนามครับ นี่ครับ มันจะเกิดนี่พี่น้อง เห็นแต่ในคลิปแบบว่า เห็นนะพระเอก อินดาราจักร้อยล้านก่อนฮึ
อะไรครับ
จักร้อยล้านกว่าดาราเนาะ ดาราหนังจักร้อยล้านฮึ
อ๋อ 700
คิดว่า 700 เอ้า บอส อันนั้น 700 อันนี้ อันคายอ้อนี่เลยสิประมาณ
ประมาณ 3-4 พันครับ
เออ 3-4 พัน 3-4 พัน มันคือสิได้หน่อย แต่คือว่าลงทุนเป็นล้านอะ คือสิได้ 3-4 พัน
30 พันล้าน
โอ้
เอาประมาณนั้นเลย
โอ้ ครับผม สัมภาษณ์พระเอกนี่ครับ เป็นจังได๋ครับ เบิ่งแล้ว คิดว่า เนาะ เห็นว่านั่งเบิ่งบ่ได้บอกบ่จากับไผเลย เบิ่งในคลิปว่าครับ
อีหลีครับ
แต่ว่าใส่หูฟังนั่งเบิ่ง ผมเบิ่งในคลิปแล้ว เห็นแต่ในคลิปสัมภาษณ์
แม่น แม่น
ครับ
นั่งเบิ่งแบบตั้งใจบักคัก
เห็นว่าที่ผ่านมากับประสบการณ์ที่การ เขาเรียกว่าการเบิ่งหนังกับการที่แสดงหนังในหนังเรื่องนี้คิดว่า
อะไรครับ
หนังเรื่อง หนังคายอ้อเนี่ย ประสบการณ์ที่แสดงหนังมาแล้วก็จากที่ชมมา
ครับ
ที่หลาย ๆ เรื่องเนี่ย
ครับ
คิดว่าเป็นยังไง เป็นแนวทาง
ดีครับ
ดี
ผมมีความรู้สึกว่ามัน
มันใช่ มัน
ใช่ครับ บ่แม่นติ๊กต็อกแน่นอนครับ
มันบ่แม่นหนัง แม่นครับ บ่แม่นหนังคือในคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า
บ่แม่น ไม่ เฮ็ดมาพอแล้วๆ
บ่แม่นหนังที่แต่ว่าเห็นเขาคอมเมนต์ที่ว่าบอสเล่าโพสต์ เอามาไอ้คอมเมนต์บ่ครับ เขาว่าสัปเหร่อไม่เห็นโฆษณาอย่างนั้นอย่างนี้เลย เขายังได้โน่นนี่นะ อ้าว มันคนละ
คนละอย่างกัน
<laughs> เออ มันคนละนั่นนะครับพี่น้อง
ทำความเข้าใจ
ครับ เอารอติดตามนะครับ 17 กรกฎาคมครับพี่น้อง 7 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทั่วโลกนะครับพี่น้อง
แน่นอนครับ ไปเบิ่งแท้
บ่เห็น บ่แม่น บ่มีครับพี่น้อง บ่เชื่ออย่าขวมอย่ากาย คายอ้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ย แต่ผมบอกส่ำนี้ผมก็ขนลุก สำนักงานนี่ครับพี่น้อง ที่โดมตรงนี้นะครับ สมัยก่อนมันจะมีต้นตาลครับพี่น้อง อยู่นี่กับ นี่ครับ ขนลุกเลยครับ นี่ครับ กับต้นลำไยครับ ผมมาฮอดนี่ยามใดตา สมัยตะกี้มาเบิ่งหมอหลอกหมอลำครับ แล่นกายหน้าโดมนี่พี่น้อง ตะกี้มันเป็น ฝั่งตรงข้ามจะเป็นต้นกกโพธิ์ครับ กกโพธิ์ใหญ่อยู่หั่นต้นหนึ่ง บัดนี้เพิ่นเอา โอ้ย ขนลุก <laughs> แม่นครับ ของแท้เลย <laughs> บัดนี้ทางนี่ ถนนหนทางเนี่ย สิห่างจากหม่องนี้ไปฮอดหม่องหั้นตลอด เพราะว่าน้ำ เวลาน้ำมาหลาย น้ำมันสิขวมมานี่
ผ่านนี่บ่ครับ
แม่น ก็บ่ <laughs> ให้แบบว่า โอ้ย มื้อดีคืนดีนี่บ่ก้มหน้าก้มตาบิดไปเลย ลางมื้อมีเปรตสองตัวอยู่นี่ ต้นตาลมีสองต้น ลางเทื่อมีเหลียวมามีฮอดสามต้น ต้นโพธิ์อยู่ฝั่งทางนั้น ลางมื้อมันเป็นโกนเนาะ มันตัดออกบัดนี้ เพิ่นเผาบัดนี้ เพิ่นก็ปลงขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นโกน
ครับ
ใส่ชุดขาวกล่อมลูก โอ้ย โอ้ย ปวดขนลุก <laughs> เอาอีกแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นบ่มีคือว่าล่ะครับ อย่าขวมอย่ากายครับ ตอนเฮ็ดโดมใหม่ๆนี่ครับ ตอนเฮ็ดโดมตัวนี้นี่ สร้างตึกหอตรงนั้นครับพี่น้อง ให้ว่าคอนวอยคนที่ถืกผีเข้าครับ ให้ว่าเห็นแล่นดำๆมานะครับ โตนลงจากหอพักนะครับ หอพัก หอที่สร้างนะครับ หอพักหอนะครับ โตนตึบแล่นมาตำตึมเลยครับ <laughs> ใส่ตอนสร้างโดมใหม่ๆ ให้ว่า โอ้ย บ่เห็นบ่แม่นบ่มีคือว่าล่ะ โอ้ย ให้ว่า <laughs> ของแท้อีหลีครับ ตะกี้คือ แต่ว่าเพิ่นคือว่าล่ะครับ สูตรไปหมดแล้วครับ บ่ได้ว่า ให้ว่า นั่งข้างนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไปขายถ่านล่ะครับ บ่ได้ <laughs> โอ้ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ งวดนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ 925 ครับพี่น้อง หาว่าบ่บอกนะครับ บ่เชื่อก็ติดไว้จัก 10 บาท 20 บาทก็ดีครับพี่น้อง เขาจะว่า โอ้ย 925 งวดว่าหันเพิ่นให้ 90 ตะปูอยู่บ้าน เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ งวดนี้เพิ่นให้อีกแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ติดไม้ติดมือไว้สัก 10-20 บาทนะครับพี่น้อง พอได้ซื้อปลาทูป่นครับ อันนี้มารับเชิญหรือว่ามา
บ่ ผมมาเล่นนำบอส
มาเล่นเนาะ เล่นนำบอสซื่อๆนะครับ
เรียนถ่ายหนังครับ กลับมา แต่ประมาณสักคราวเที่ยงคืน
นี่ครับพี่น้อง เรียกมาเลยครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้นะครับ เพราะได้เสียค่าเน็ตครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ